อีกงานหนึ่งที่เปิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันครับ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านเป็นประธานเปิดงาน BANGKOK Illumination Festival ครับ ปรากฏการณ์แสงสีสุดอลังการ ครั้งนี้มาในธีมหมูเด้งบุกกรุงครับ โดยจะเริ่มเด้ง 9 แลนด์มาร์คทั่วกรุงเทพหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเลยนะทั่วกรุงเลย
ค่ะใครไม่เด้งหมูเด้งนะคะ
ใช่ครับ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ท่านเป็นประธานเปิดงาน BANGKOK Illumination Festival นะครับ ปรากฏการณ์แสงสีสุดอลังการ จัดแสดงภายใต้ธีม หมูเด้งบุกกรุง ฮิปโปแคระสุดดังระดับโลก ที่จะมาเปลี่ยนกรุงเทพให้กลายเป็นเมืองของหมูเด้ง ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีแรกด้วยการนำเสนอผ่านฮิปโป collector น่ารักที่กำลังโด่งดัง แล้วก็เป็นกระแสนิยมไปทั่วโลกเลยครับ โดย BANGKOK Illumination Festival นั้นจะมี 3 เส้นทาง 9 แลนด์มาร์ค ในพื้นที่จุดสำคัญของกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ย่านการค้าที่คึกคัก สถาปัตยกรรมอันเก่าแก่ที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ไปจนถึงย่านสตรีทฟู้ดชื่อดังของเมืองกรุงเทพนะครับสำหรับการเปิดงานเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหมูเด้งก็มาบุกอาคารกีฬานิมิบุตรด้วยนี่มาแบบตัวใหญ่ ๆ เลยนะ แล้วก็แปลงโฉมเป็นดีเจหมูเด้งดีเจเด้งเนี่ยนะครับ พร้อมแสงเสียงจัดเต็มความสนุกแบบ non-stop ไปเรื่อย ไปจนถึงลานใบบัวประทุมวันครับ สยามเซ็นเตอร์ไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์สถานีรถไฟหัวลำโพง คลองผดุงกรุงเกษม ถนนมิตรภาพไทยจีน วงเวียนโอเดียนเยาวราช แยกอโศก และอุทยานเบญจสิรินะครับสำหรับงานนี้เนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 แล้วก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่นี้ให้คึกคัก ร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุขประทับใจ ทั้งนี้ครับ BANGKOK Illumination Festival คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติร่วมงานจำนวนมากกว่า 435,000 คน สร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 1,196 ล้านบาท เตรียมไปเคาน์ดาวน์กับน้องหมูเด้งที่จะบุกกรุงกันได้เลยนะครับ
ทั้งหมด 9 แลนด์มาร์คค่ะ
ครับ